ไม่เหนื่อยเลย ไม่เหนื่อยสักนิด ไม่ร้อนด้วยอ่ะ ใช่น้ำแอร์เต็มเลยพี่เห็นใช่ไหมคะ หน้าหลิวเปลี่ยนไปใช่ไหม เป็นไงคะ สวยกว่าเดิม ไม่คือจะบอกว่าเรื่องความสวยเนี่ยคุณน้าไม่ต้องบอกหลิวเพราะว่าหลิวรู้ตัวเองอยู่นิดนึงอะค่ะ ว่าเป็นคน สวยนิดนึง โอ้ขอบคุณครับน่ารักมาก คิดถึงทุกลมหายใจ น้องอาร์ตใช่ไหม น้องอาร์ตน้องอาร์ตถ่ายรูปกับพี่ไหม อ่าได้ค่ะ ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดเหงื่อก่อน อ่า ขอบคุณค่ะได้ไหมคะ ได้ไหมขอบคุณครับน้องอาร์ตครับ อ่าน่ารักมาก อยากเป็นน้องอาร์ต ทันเหรอลุงอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย ยี่สิบโอกามา โหย อ๋อยี่สิบฝากธนาคารไว้ที่เหลือเท่าไหร่คะ สามสิบอัพโอเค ก็ ไม่ที่บอกว่าเห็นหน้าหลิวเปลี่ยนไปไหมเพราะตอนนี้ เป็นไงคะเหงื่อ เหงื่อไหลใครย้อนเต็มใครย้อยเต็มเลยข้างหลังเห็นหลิวชัดไหมคะ เห็นไหมคะ
ไม่ชัด
สงสารไหมคะ ถ้าสงสารเนี่ย หลิวอยากจะให้ทุกคนนะคะ หยิบกระดาษ มาคนละหนึ่งใบ สีแดงก็ได้สีม่วงก็ได้ สีเทาก็ได้ค่ะยินดีมาซับหน้าตรงนี้หน่อยเร็ว ไม่ค่อยเลยโอ้ ข้างหน้าบอกโหนี่มุกเหรอเนี่ยมุกมันเหรอเนี่ย พอไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะได้สีขาวก็ยังดีน่ารักมาก หนูชื่ออะไรคะ ฮะ น้องนิวนะคะขอบคุณมากเลยถ้าจะดีน่าจะเป็นสีแดง <laughs> ยังไม่เลิก <laughs> ยังไม่เลิกอ่ะเดี๋ยวหลิวมีเพลงอีกเพลงหนึ่งที่อยู่ในอัลบั้มแมงมุมเนี่ยแหละค่ะแต่ว่านำมาแนะนำกัน ต่อเลย ยังอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับเลยนะยังมีเพลงอีกอย่าเพิ่งกลับไปไหน เพราะว่ามีเพลงอีกไม่กี่เพลงเองนะคะอยู่เป็นกำลังใจให้หลิวก่อนนะคะ ตอนนี้แดนเซอร์พร้อมยังคะ อ่ายังไม่พร้อม ถ้าไม่พร้อมหลิวก็ร้องไม่ได้ เออ มีใครถามอะไรหลิวไหม ไม่มีเลย สวยขึ้น ขอบคุณค่ะ มีแฟนหรือยัง เต็มไปหมดเลย แฟนเพลงเฮ้ยหาให้สักคนสิคะ อ่าแดนเซอร์หรือมาแล้วนะคะ เพลงนี้จะเหมาะกับเด็กๆมากๆเลยนะคะ ที่อาจจะเอาชอบเพลงพี่หลิวไปเอ่อไปเต้นตามงานโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เอาเพลงนี้ไปเต้นได้ เฮ้ยอะไรเนี่ย หืม สะดุด งั้นเรา <laughs> สะดุดลมรัก ใช่แล้วสะดุดลมรักคนระยองไง คนระยองน่ารัก งั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะกับเพลงนี้เด้งค่ะ เด้ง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  เด้ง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  เด้งได้ถึงใจเพราะใจเธอเป็นลูกบอล คบใครกี่คนทำไมวันวันไม่เคยว่างงานเดี๋ยวกดเดี๋ยวโทรเดี๋ยวโทรเดี๋ยวคุยเดี๋ยวกดเดี๋ยวโทรเดี๋ยววางเดี๋ยวคุยเดี๋ยวกดเด้งเป็นลูกบอล กระเด้งกระโดดไปมา ไม่มีทีท่า จะอยู่ที่ใครได้สักคน น้องมาจากที่สำคัญน้องดันจะที่คาเฟ่ฉันกูจะเอสเพลนไทยน้องอยากจะที่ดำมอน้องพ่อจะที่ฟิวเจอร์เด้งอย่างเธอจะเซกุตา เด้งมาหาคนนี้เด้งไปหาคนนั้น แค่ทำหลุดมือไล่ตามเธอแทบไม่ทันเด้งไปหาคนน้องเด้งมาหาคนนี้ เด้งได้ดังใจเพราะใจเธอเป็นลูกบอล ชอบเด้ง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  เด้ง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  เด้ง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  เด้งได้ดังใจเพราะใจเธอเป็นลูกบอล ถอยไปให้ไกลใครๆก็ถือแต่ปลาลอยมือเดี๋ยวกดเดี๋ยวโทรเดี๋ยวโทรเดี๋ยวคุยเดี๋ยวกดเดี๋ยวโทรเดี๋ยววางเดี๋ยวคุยเดี๋ยวกดเด้งเป็นลูกบอล กระเด้งกระดอนไหลมา ไม่มีทีท่า จะอยู่ที่ใครได้สักคน น้องดาวจะเซเว่นเซนน้องแดงจะที่เอ็มเคน้องแม่จะบักคันยันน้องอ่อนจะที่ชาบูน้องปูจะที่อูจิเด้งอย่างนี้จะเซกุตา เด้งมาหาคนนี้เด้งไปหาคนนั้น แค่ทำหลุดมือไล่ตามเธอแทบไม่ทันเด้งไปหาคนน้องเด้งมาหาคนนี้ เด้งได้ดังใจเพราะใจเธอเป็นลูกบอล ชอบเด้ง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  เอาได้พร้อมกันเด้ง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  เด้ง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  เด้งได้ดังใจเพราะใจเธอเป็นลูกบอล ถอยไปไกลใจจะช่วยจับปลาไหลมือเดี๋ยวกดเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอเดี๋ยวคุณก็กดเดี๋ยวเธอเดี๋ยววางเดี๋ยวคุณก็กดเด้งเป็นลูกบอล กระเด้งกระดอนไปมา ไม่มีทีท่า จะอยู่ที่ใครได้สักคน น้องไม้จะเซเว่นเซนน้องเบนจะที่เอ็มเค น้องแม่จะแบงค์แคนยันน้องอานจะที่ชาบูน้องโปจะที่ฟูจิเล่นอย่างนี้จะใจกุ๊กตา เด้งมาหาคนนี้เด้งไปหาคนนั้น แค่ฉันหลุดมือไล่ตันเธอหลับไม่ทันเด้งไปหาคนน้องเด้งมาหาคนเดียวเด้งได้ถึงใจเพราะใจเธอเป็นลูกบอล ชอบเด้ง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